สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ Educator จากบริษัท Global Style Trading ค่ะ คลิปนี้เจี๊ยบจะมาแนะนำสีกลุ่ม Ordeve Addicthy ด้วยการสาธิตด้วยเทคนิค Basic Color ค่ะ Ordeve Addicthy เป็นคอลเลกชันสียอดฮิตจาก Milbon ที่ไม่มีเม็ดสีน้ำตาลเจือปนค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Clear Blue Base ทำให้ผลลัพธ์ของประกายสีดูชัดเจน และยังช่วยทำให้กลบพื้นผมที่ติดแดงติดส้มได้เป็นอย่างดี เหมาะกับคนที่รักในแฟชั่นการทำสีที่ต้องการมีสไตล์เป็นของคุณเอง ค่ะ วันนี้เรามาวิเคราะห์สภาพผมนางแบบกันนะคะนางซึ่งนางแบบของเรานะคะ เคยทำสี home care จากที่บ้านมาประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ และพื้นผมของน้องมีระดับพื้นผมอยู่ที่ระดับ สิบเอ็ด ซึ่งเป็น Under Color ที่เป็น Orange นะคะ และมีการทำไฮไลท์ที่กรอบหน้า ซึ่งระดับ Under Color นั่นคือ Yellow ค่ะ คือระดับ สิบหก ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจี๊ยบจะใช้สี Ordeve Addicthy Sapphire Level เก้า เพื่อกลบพื้นสีส้มของนางแบบเรา ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะให้ความเป็นโทน ash หรือดูมีอารมณ์เป็น cool tone ค่ะ สีที่ได้จะมีความแจ่มชัดในสไตล์ยุโรป แต่คงความหม่นละมุนในแบบญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำงาน เจี๊ยบจะเริ่มจากการแบ่งผมออกเป็น สี่ ส่วน แล้วฉีด Milbon Scalp Support Oil ให้ทั่วหนังศีรษะ เพื่อป้องกันการเกิดการระคายเคืองในการทำสี ขั้นตอนการผสมสี เจี๊ยบจะใช้ Ordeve Addicthy เก้า Sapphire กับ Ordeve Addicthy Developer หกเปอร์เซ็นต์ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง คนให้เข้ากัน จากนั้นเพิ่ม Olaplex เบอร์ หนึ่ง สามจุดเจ็ดห้า มิลลิลิตร เพื่อปกป้องระหว่างการทำเคมี อย่าลืมคนให้เข้ากันนะคะ ในขั้นตอนการลงสีให้เริ่มลงตามแนวเส้นแบ่งผมทั้ง สี่ ส่วน เพื่อป้องกันการลงสีที่ไม่ทั่วถึง และให้การลงสีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากนั้นจึงลงสีตรงบริเวณผมส่วนท้ายทอยเป็นส่วนแรก เราจะใช้การป้ายสีแบบ zero technique นะคะ นั่นก็คือการป้ายสีให้เกือบชิดโคน โดยเว้นโคนไว้ ห้า มิล แล้วใช้หวี combing ให้สีชิดโคนค่ะ ต่อจากนั้นลงสีบริเวณกลางจรดปลาย โดยแบ่งช่อสไลด์ประมาณ สองถึงสาม เซนจนทั่วทั้งศีรษะ ทิ้งเวลาไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ในระหว่างนี้ให้ทำการ cross check ไปด้วยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าการลงสีได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ เมื่อทิ้งเวลาครบแล้ว นำนางแบบมานวดสีที่เตียงสระ พรมน้ำเล็กน้อยและนวดสีจนเป็นเนื้อครีมประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้สีผมทำงานได้อย่างสม่ำเสมอ จากนั้นล้างออกให้สะอาด ซับผมให้หมาด ชโลมโอโลเพกเบอร์สองในปริมาณที่พอเหมาะ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกค่ะ หลังจากล้างสีสะอาดแล้ว สระผมครั้งที่หนึ่งด้วย Milbon คาร์บอเนต สี่จุดเก้า เพื่อปรับค่า พี เอช ของเส้นผมและหนังศีรษะให้เกิดความสมดุล สระครั้งที่สองด้วย Milbon Repair Heat Shampoo นวดให้ทั่วศีรษะแล้วล้างออกให้สะอาด ตามด้วย Milbon Repair Heat Protective Treatment เพื่อเพิ่มการปกป้องเส้นผมจากความร้อน ทิ้งเวลาไว้ สามถึงห้า นาทีก็ได้ค่ะ แล้วล้างออกค่ะ ซับผมให้หมาดแล้วฉีด Milbon Repair Heat Protect Mist ให้ทั่วเส้นผมเพื่อปกป้องเส้นผมจากความร้อน ตามด้วย Milbon Repair Restorative Blowout Primer ตัวช่วยสำหรับซ่อมแซมผมที่เสียหายจากการทำเคมี แล้วจึงเป่าเซตทรงตามต้องการได้เลยค่ะ สเปรย์ปิดท้ายด้วย Milbon Creative Style Medium Hold Hair Spray เบอร์ หก เพื่อล็อกให้ผมอยู่ทรงยาวนานขึ้น เรียบร้อยแล้วนะคะ กับผลงานการทำสี Ordeve Addicthy แบบ Basic Color ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับการทำสีในครั้งนี้รู้สึกแตกต่างจากทุกครั้งไหม
รู้สึกแตกต่างมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยอ่ะใช้เวลาทำน้อยมากค่ะ และที่สำคัญนะ ไม่แสบหนังศีรษะค่ะ แล้วกลิ่นอ่ะเบามากๆด้วย
อืม แล้วสีล่ะคะ ชอบไหมคะสำหรับลุควันนี้
เอาจริงนะชิงชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่าได้ปรับเปลี่ยนลุคใหม่ พอสีมันหม่นขึ้นอ่ะก็จะดูคูลๆเท่ๆอะค่ะ happy มากค่ะ
ดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการความเป็นแฟชั่น มีสไตล์เป็นของตัวเอง บอกเลยค่ะ ว่าไม่ควรพลาด คลิปนี้เจี๊ยบ
และชิงค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย